สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบโมเมขายที่ดินกันอีกแล้ว วันนี้โมเมขายที่ดิน มานำเสนอที่ดินสวยๆที่ดินแปลงนี้อยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่ตำบลบ้านกลางอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ เนื้อที่ดิน สองไร่ สองงาน ยี่สิบแปด ตารางวา ขายตารางวาละ ห้าพันห้าร้อย บาท รวมค่าภาษีค่าโอนให้ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนมากๆ ที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์แปด เพียง แปดสิบ เมตรเท่านั้น ถือว่าใกล้มากๆ แล้วก็บริเวณโดยรอบก็เป็นแหล่งชุมชนมีบ้านเรือนอาศัยมากมาย แล้วก็ที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากเทศบาล ห่างเพียง ห้าร้อย เมตร ห่างตลาดก็เพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้น ถือว่าใกล้มากๆ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างประมาณ สิบห้าถึงห้าสิบหก เมตร ส่วนความลึก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก เมตร ถือว่าที่ดินแปลงนี้สวยมากๆ บริเวณที่ดินก็จะมีบ้านไม้หนึ่งหลัง บ้านปูนหนึ่งหลัง โรงครัวหนึ่งหลัง มีบ่อบาดาลหนึ่งบ่อ ที่ดินแปลงนี้น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมมากๆค่ะ พร้อมที่จะเข้าไปอยู่ได้เลย แล้วก็ที่ดิน แล้วก็ในที่ดินก็มีต้นลำไยประมาณ สิบ ต้นค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้ที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ ราคาก็จับต้องได้ โมเมแนะนำที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ แล้วก็อยู่ห่างจากดอยอินทนนท์ไม่ไกลเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถที่จะทักมาสอบถามรายละเอียดได้ หรือจะนัดไปชมที่ดินก็สามารถที่จะดำได้ เดี๋ยวโมเมจะให้ทุกท่านติดต่อทางเจ้าของให้ทางเจ้าของเป็นผู้พาทุกท่านเข้าไปชมที่ดินค่ะ สำหรับวันนี้โมเมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ